สาวถูกจิกหัวกระชากผม กลางอนุสาวรีย์ชัย คู่กรณีไม่พอใจ จองที่นั่งริมประตูบนรถตู้ กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง โพสต์เรื่องราวเล่าว่า ตนเองถูกผู้หญิงคนหนึ่ง จิกผม กระชากหัวลงจากบันไดเลื่อน โดยคาดว่าอีกฝ่ายไม่พอใจ เหตุที่ตนเองจองที่นั่งบนรถตู้สาธารณะ สำหรับเรื่องราวทั้งหมดมีดังนี้ ขอเตือนภัยสำหรับคนที่โดยสารรถตู้เป็นประจำ โปรดมีสติกับทุกๆสถานการณ์ค่ะจากเหตุที่เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถูกกระชากหัวลงจากบันไดเลื่อน ที่เกาะพญาไท อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราต่อคิวรถตู้ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มาลงอนุสาวรีย์ชัย เพื่อมาทำงาน ซึ่งปกติขับรถยนต์ส่วนตัวมาเอง แต่เนื่องจากเป็นเช้าวันจันทร์ และต้องมาทำงานด่วนเช้ามาก เลยตัดสินใจโดยใช้รถตู้สาธารณะ และขณะที่เราต่อคิว กำลังเดินขึ้นรถตู้ตามปกติมันเหลือที่ข้างหลังสุด และที่ด้านหน้าติดประตูทางออก เราเลยเอาของวางไว้ตรงที่นั่งด้านหน้า แล้วหลีกทางให้คนอื่นขึ้นก่อน จนถึงพี่ผู้หญิงชุดสีเทาเป็นคนสุดท้าย เขาไม่ขึ้นรถ บอกว่าจะนั่งตรงนี้ ที่เราเอาของวางไว้ ซึ่งเราไม่เข้าไปเพราะเราเวียนหัวและจะเมารถ คนขับเลยถามว่าลงที่ไหน เราบอกอนุสาวรีย์ พี่เขาก็จะลงอนุสาวรีย์ และใครมาก่อน เราก็บอกว่าเรามาก่อน แต่เหตุการณ์เหมือนจะเริ่มไม่ปกติ เพราะพี่เขาเริ่มมีอารมณ์ ว่าเราว่าไม่ควรจองที่ มาก่อนก็เข้าไปข้างใน เป็นคนยังไงทำไมเห็นแก่ตัว นิสัยแย่มาก คือเรางงมาก เพราะเรามาก่อน แค่เอาของวางจองที่แล้วไม่ได้ขวางคนอื่นขึ้นรถด้วย คือเข้าใจว่าเรามาก่อนสามารถเลือกที่นั่งได้ก่อน แต่เราไม่พูด ไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น พี่คนขับรถตู้เลยมาบอกเราให้เข้าไป เราก็ยอมเข้าไป รถจะได้ออก เพราะรีบไปทำงานด้วย พอขึ้นรถมาก็นึกว่าพี่เขาไม่มีอะไรแล้วเราก็ยอมมานั่งข้างในแล้ว แต่พี่เขาก็พูดขึ้นในรถอีก นิสัยแย่มาก นิสัยไม่ดี สันดาน คือไม่รู้ว่าด่าเราหรือเปล่า แต่เขาคงไม่ว่าคนอื่นมั้ง เราก็คิดว่าคงจบละ เขาคงไม่ว่าอะไรแล้ว จนรถมาถึงอนุสาวรีย์ชัย พี่เขาลงก่อนเพราะอยู่ด้านหน้า เราลงทีหลัง แต่พี่เขาเดินอ้อมมาเจอเราพอดี แล้วก็ตามมาว่าต่อ เราก็พยายามเดินหนีไม่อยากมีเรื่อง และกำลังจะโทรหาเพื่อน แต่เขาก็ยังตามมา จนมาถึงบันไดเลื่อนเรากำลังจะขึ้น แฮชแท็ก เขาดึงหัวเรา แล้วลากไปทางบันไดลงอีกขั้น แล้วพี่เขาก็ยืนด่าต่ออีก เราก็พยายามไม่ตอบโต้ และขยับออกห่าง แล้วเอามือถือถ่ายเหตุการณ์เพื่อป้องกันตัวเอง กรณีเขาจะมาทำร้ายเราอีก เขายังยืนด่า เราก็พยายามออกห่าง ถอยออกไม่ให้เขาถึงตัว จนเขาเดินแยกขึ้นบันไดเลื่อนไป แต่ก็ยังมีชี้กลับมา จนพี่เขาขึ้นไปสุด พอเราเห็นว่าปลอดภัยแล้ว ก็รวบรวมสติ เอาจริงๆ ตอนนั้นก็กลัวด้วย ตกใจมากด้วย และร้องไห้ โทรหาแฟนก่อน และโชคดีที่ยังไม่ทันก้าวขึ้นบันไดเลื่อนไป งั้นคงเจ็บกว่านี้ เราเดินไปหาพี่ที่ร้านขนมปังข้างบันไดเลื่อน ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหม คือเราคิดว่าจะแจ้งความ และไปขอให้พี่คนขับรถตู้มาช่วยเป็นพยานให้ และได้เข้าแจ้งความที่สน.พญาไทแล้ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรารู้เลยว่าสิ่งที่ต้องมีมากที่สุดคือสติ เพราะจะทำให้เราระงับอารมณ์ได้ และไม่ทำให้สถานการณ์รุนแรงไปมากกว่านี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณบุ๋มเจ้าของเรื่อง ได้เล่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามที่ตนเองได้เล่าไว้ใน Facebook ทั้งหมด ตอนนั้นตนทั้งเจ็บทั้งตกใจและกลัวด้วย แต่ตนก็พยายามตั้งสติ บอกตามตรงว่าไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ ตนกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อน ก็ถูกอีกฝ่ายลากลงบันไดมา ซึ่งตอนนั้นตนทำได้เพียงเอาตัวเองออกมาจากมือของเขาให้เร็วที่สุด เราพยายามบอกเขาว่าตอนอยู่บนรถเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขา และก็ยอมให้เขานั่งตรงนั้นแล้ว พยายามจะอธิบายให้รู้ว่าเราไม่ได้อะไรเลย ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวน เพราะว่าอีกฝ่ายใส่แมสทำให้เห็นหน้าไม่ชัด ซึ่งถ้าหากทราบตัวและหากได้เจอกันอีก ตนก็อยากจะถามว่าทำไมถึงต้องมาทำร้ายกันเพียงเพราะแค่เรื่องที่นั่งรถตู้ ถ้าถามว่าตนเองให้อภัยอีกฝ่ายได้ไหม ก็ให้อภัยได้ ถ้าอีกฝ่ายยอมรับผิด
ยังไม่ได้ว่าอะไร หนูยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
มึงไม่ต้องพูดมึงบอกว่ามึงหน้าด้านมึงว่าตัวเองเหรอมึงพูดอย่างนี้มึงจะเอายังไงกับกู
หนูยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
มึงอย่าตอนะกูบอกมึงไว้ก่อนนะ
ตั้งแต่ขึ้นรถมาหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มึงเอาเกามึงเอากระเป๋ามึงไปจองที่มึงก็รู้อยู่ว่าเขาต่อแถวกันขึ้นรถตู้แล้วมึงทำทำไม
ก็หนูก็ให้พี่ขึ้นมาแล้วไง อะไรอ่ะ
มึงอย่าคิดว่ากูจะจบนะ
หนูก็ให้พี่ขึ้นมาแล้วไง
มึงยืนอยู่เกือบตั้งนานให้คนเขารอทั้งคันน่ะมึงนิสัยมึงแย่ไหม
อืม แต่ว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำผู้ถูกทำร้ายอะค่ะ
อืม อืม อืม
อยากให้มีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดของกฎหมาย ตามกระบวนการของกฎหมายค่ะพี่
อืม อืม ค่ะ
หนูไม่มีการเถียง ไม่ตอบโต้
อืม
ไม่ตอบกลับใด
อืม
ๆ ทั้งสิ้น
อืม
ตั้งแต่เอ่อหนูเนี่ยเป็นคิวที่สิบใช่ไหมคะพี่เขาเป็นคนสุดท้าย พอถึงคิวหนูเห็นว่าข้างหลังเนี่ย คือมันมีที่นั่งข้างหลังกับอ่าที่ตรงประตูอะค่ะ ที่นั่งอะอ่า ตรงนั้น
อืม
หนูก็เอากระเป๋าวางไว้ตรงนั้นเพราะว่าหนูไม่ชอบนั่งข้างหลังเพราะหนูเป็นคนขี้เมารถ
อืม
เวียนหัว ก็เลยแบบนั่งตรงนั้นแล้วมันถึงคิวเราก่อน เราก็คิดว่ามันคือมารยาททางสังคมพี่มาก่อนเรามีสิทธิ์ เลือกที่นั่งก่อนถูกไหมคะ อา แล้วหนูก็วางแล้วหนูไม่ได้ขวางใครเลย ไม่ได้ขวางให้คนอื่นแบบขึ้นไม่ได้หรืออะไร พอหนูวางเสร็จปุ๊บหนูก็เบี่ยงตัวออกมา แล้วให้คนอื่นน่ะค่ะขึ้นไปจนถึงที่เขานั่นแหละ เขาก็ไม่ยอมขึ้น ปกติจะขับรถยนต์ส่วนตัวมาเอง เนี่ยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ เมื่อวานอะค่ะ เป็นวันที่ตัดสินใจขึ้นรถตู้มา
อ๋อ ก็คือไม่ ไม่ได้รู้จัก หรือไม่เคยเห็นกันมาก่อนเพราะว่าไม่ได้ใช้บริการบ่อย
ไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้า ใช่ค่ะ